วิธีการใช้งานอะคริลิกซีแลนด์และซิลิโคนซีแลนด์นะครับ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man, it hurts.
วิธีการใช้อะคริลิกซีแลนด์และซิลิโคนซีแลนด์นะครับ จะใช้ร่วมกับปืนยิงซิลิโคนตัวนี้ใช้ยังไงไปดูกัน วิธีการใช้งานอะคริลิกซีแลนด์มีขั้นตอนง่ายๆดังนี้คือ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้นำหลอดซิลิโคนมาตัดจุกตัวนี้ออก และนำกรวยซิลิโคนหมุนเข้ากับหลอดซิลิโคนดังนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปให้กดตัวล็อกก้านยิงซิลิโคน และดึงก้านยิงซิลิโคนให้สุดแบบนี้ครับ ต่อไปนะครับ ให้ใส่หลอดซิลิโคนเข้ากับปืนยิงซิลิโคนดังนี้ครับ และไม่ต้องกดตัวล็อกก้านยิงซิลิโคนแล้วครับ ให้บีบมือยิงซิลิโคนได้เลย แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ
I'm cold inside, give all I have just to feel alive.
ไม่ว่าจะเป็นอะคริลิกซีแลนด์หรือว่าซิลิโคนซีแลนด์ก็ใช้ร่วมกับปืนตัวนี้ได้ วิธีการใช้เหมือนกันเลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับความรู้ใหม่ๆจากเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
Plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady, I'm trending. A